โอ้ยว่างเลย
ไม่กลับ
ห้ามจับผิดนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เนปจูน เนปจูนเนปจูน เนปจูน เนปจูนเนปจูนเนปจูน
เราดูว่างๆหนูก็มานัดบินดูแต่พี่จะเป็นนี่แหละพี่บินทุกวันหนูอยากรู้แบบนี้แต่หนูไปหาไม่เจอ เอาเลยไม่คิด เดี๋ยวฉันถามให้ หัวขา ตอนนี้สักตัวปะสัก35,000ใช่ปะ ใครมี เอาเลย มี หา น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่รถผมโก้เขาก่อนมาทางนี้ ยัก พักตอนนี้นะ ไอ้กลุ่มอะไรนะ เอาเลย จ่ายสดเลยนะเนี่ย จะเอาป่ะมาคุยกัน
ไอ้วนหรือเปล่า ไม่มี